แค่ demo ก็เดือดแล้วล่ะครับสำหรับ Tale of Arise ทั้งนี้ข้อมูลที่ได้จากการทดสอบ The Moof มีความคิดเห็นหรือว่าเก็บเกี่ยวข้อสังเกตอะไรมาได้บ้าง วิดีโอนี้ผมมาสรุปให้ฟังกันครับ ทั้งนี้ก่อนจะเริ่มก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนช่องเอาไปด้วยนะครับ ทั้ง Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติต่อแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายขึ้นนะครับ อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่เบาและบาง แต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้ Code เดอะมูฟ นะครับก็จะได้รับส่วนลด 100 บาทด้วยนะ และ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมาย โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้ Code TMOOF8 เพื่อเป็นส่วนลดได้นะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ นึกถึงไอที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ
我が術で貴様の俊足を封じよう。
เอาละครับ Tale of Arise จะเริ่มต้นด้วยการให้เราเลือกตัวละครที่จะใช้ในการต่อสู้ ซึ่งแต่ละคนก็จะมี character มีดีไซน์ และก็ skill ไม่เหมือนกันครับทว่าไม่ว่าจะเลือกใครเราก็สามารถกดสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดการเล่น ฉะนั้นชอบใครอยากเล่นตัวไหนก่อนก็เลือกได้ตามชอบเลย ทีนี้ตัวรายละเอียดของแต่ละคนเริ่มจากพระเอกก็คืออัลเฟน เขาจะเด่นเรื่องการใช้ดาบและการต่อสู้ระยะประชิด ชีออนสาวสวยประจำกลุ่มจะเน้นโจมตีระยะไกลด้วยปืนกับ skill ที่ช่วย heal เพื่อนในทีม คนที่ 3 รินเวลนะครับจอมเวทหญิงที่อาจจะใช้เวลาในการร่ายเวทอยู่บ้าง แต่ระยะทำการของเธอก็ถือว่ากว้างที่สุด ลอนักสู้กระบวนท่าหมัดมวยที่เน้นความเร็วและความคล่องตัวในการปะทะระยะประชิด กิซาร่าสุภาพสตรีสายพาลาดินที่เปลี่ยนปุ่มหลบให้กลายมาเป็นการตั้งโล่ป้องกัน เธอจะใช้ทั้งดาบกับโล่ต่อสู้แถมยังเป็นแนวหน้าให้กับเพื่อนๆในทีมครับ และคนสุดท้ายที่เราเลือกได้ก็คือโดฮาลิม นักสู้สายครอบคลุมทุกพื้นที่ อาวุธของเขาก็คือกระบองที่ทำให้ตัวละครคนนี้ปะทะได้ทั้งระยะประชิดและก็ระยะกลาง แถมยังมีความพริ้วมากๆอีกด้วยนะครับ ต่อไปข้อสังเกตที่ 2 นอกจากตัวละครแล้วนะครับ ฉากดำเนินเนื้อเรื่องแบบ JRPG ก็จะมี 3 องค์ประกอบที่ผสมผสานเอาไว้ ได้แก่ฉากพูดคุยที่ไม่ได้สำคัญมาก ซีนเหล่านี้ทางผู้พัฒนาไม่ได้ใส่เสียงบรรยายมาให้ครับ แบบที่ 2 ก็คือซีนอีเวนต์ทางเลือก ให้เราสังเกตบริเวณมุมขวาล่างของจอจะมีปุ่ม R1 ขึ้นมาเตือนว่าพื้นที่ที่เราเข้าไปนั้นมีอีเวนต์เนื้อเรื่องเสริม ผู้เล่นสามารถกดดำเนินเหตุการณ์นั้นได้ ซึ่ง cutscene นี้จะเป็นเหมือนภาพเป็นช่องการ์ตูนครับ แนวคิดก็จะคล้ายๆกับ Scarlet Nexus ที่ใช้วิธีการเล่าแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าเนื้อหาอาจจะสั้นยาวปะปนกันไปครับ ซึ่งการกดดูคงส่งผลบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ตัวละคร ที่จะสะท้อนออกมาในเชิงของ gameplay ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพราะว่าตัวเกมยังไม่ได้อธิบายเรื่องนี้ใน demo ซึ่งผมคิดว่ามันคงจะเกี่ยวข้องกับ buff หรือว่าการใช้ skill ร่วมกันอะไรทำนองนั้น อีกทั้งอีเวนต์นี้จะมีเสียงบรรยายให้ด้วยนะครับ ส่วนการดำเนินเนื้อเรื่องแบบสุดท้ายก็คือฉาก cutscene ที่เป็นการตัดฉากเพื่อเข้าสู่การดำเนินเนื้อเรื่องหลักที่เป็นเหตุการณ์สำคัญของเรื่องนั่นเอง ต่อกันที่ข้อมูลที่ 3 Combat System ส่วนตัวผมมองว่า Tale of Arise เป็นเกม JRPG ที่ต้องทำความเข้าใจในระดับหนึ่งเลย ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะแตกฉานเรื่องนี้ใน demo นะครับ กลับกันนะครับ ถ้าจะเล่นแบบกดๆ มั่วๆ ไปเรื่อยๆ ก็สามารถสนุกกับเกมนี้ได้เหมือนกัน ทั้งนี้ตัวรายละเอียดผมอธิบายแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ตัวละครของเราจะมีการโจมตีธรรมดาที่กดโดยปุ่ม R1 ซึ่งการโจมตีแบบ normal attack จะสามารถอัปเกรดได้เมื่อเลเวลสูงขึ้น และการกดกระโดดก็สามารถโจมตีด้วย normal attack ได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งท่าการโจมตีก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามตัวละครแต่ละตัว ความสำคัญของ normal attack ก็คือมันจะช่วยเพิ่มเกจสี่เหลี่ยมสีฟ้าที่มาขึ้นมาบนตัว monster ที่เรียกว่า boost strike เมื่อเกจสีฟ้าเต็มเราจะสามารถกดปุ่มลูกศรหรือว่า directional pad ในฝั่งมือซ้ายเพื่อทำให้เกิด co-op attack แบบนี้ได้ครับ
決めて。これでその調子で続けて。
การโจมตีรูปแบบต่อมาก็คือ Art หรือว่า skill เฉพาะตัว Art จะถูกติดตั้งเอาไว้เชื่อมกับปุ่มฝั่งขวามือได้ทั้งหมด 3 skill ทีนี้การใช้ Art จะต้องใช้ Art Gauge ที่เป็นไอคอนสี่เหลี่ยมสีฟ้าเขียวที่อยู่บนตัวละครของเราครับ โดย Art Gauge ก็จะค่อยๆ regen ขึ้นเอง ในฝั่งของการป้องกันก็จะเป็นการกดปุ่ม R2 นะครับ ตัวละครทุกคนยกเว้นคิซาร่าจะ dash หลบ ซึ่งถ้ากดหลบได้พอดีก็จะเกิดสภาวะ slow time นิดนึงให้เราได้เคาน์เตอร์ด้วย ส่วนคิซาร่าก็จะเป็นการยกโล่ขึ้นมากัน โดยถ้าบล็อกได้ถูกจังหวะศัตรูก็จะชะงักไปแป๊บหนึ่งพร้อมกับ passive stat ของเธอ ก็จะส่งผลให้การทำ perfect block นั้นทำให้ art ของเธอหลังจากนั้นรุนแรงขึ้น
あと少しよ。ええ、頼りにしてるわ。
ถัดมาในหน้าจอฝั่งซ้ายคุณผู้ชมจะเห็นไอคอนตัวละครในทีมครับ หน้าจอนี้จะมีกรอบสีขาวที่ค่อยๆ regen เป็นสีทอง ต้องบอกก่อนว่าผมยังหาคำตอบได้ไม่แน่ชัดนะครับว่าเกจอันนี้ขึ้นช้าเร็วจากอะไรได้บ้าง เพราะบางครั้งเหมือนตัวละครในทีมจะออก action บางอย่าง ช่องสีทองก็เต็มครบกันเกือบทุกคน ทั้งนี้เมื่อไหร่ที่ช่องนี้เรืองแสงก็แปลว่าคุณผู้ชมสามารถกดเรียก Boost Attack ของตัวละครในทีมได้ โดยมันก็จะเป็นการใช้ skill เฉพาะตัว นอกจากนั้นสมาชิกอีก 2 คนที่ไม่ได้เลือกเข้าทีมก็สามารถกดเรียกใช้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับ เนื่องจากข้อสังเกตของ JRPG ในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือตัวละครเยอะแต่ว่าเราเลือกใช้ได้จำนวนจำกัด ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น Tale of Arise ยังมี CP หรือว่า Cure Point ที่สำคัญมาก ๆ ในการเล่นเกมนี้ด้วย เพราะว่า Cure Point ที่มีจำกัดจะทำให้เราสามารถ heal เพื่อนในทีมในแบบ limit โดยขึ้นกับ CP ที่มี ถ้าเอาตามความเข้าใจของผมเลยนะครับ ก็คือทุกๆการ heal ไม่ว่าจะใช้ skill ของชิออน หรือว่าการออกมา heal ในฉากแผนที่ก็จะใช้ CP เหมือนกัน โดย CP ยังเป็นตัวกำหนดจำนวนเลือดที่เกมจะคืนให้เมื่อเราตายยกทีมด้วย ฉะนั้นก่อนไปสู้บอสก็ต้องเช็คดูให้ดีนะครับว่า CP มีพร้อมใช้งานหรือเปล่า ทั้งนี้การเพิ่ม CP นั้นเราสามารถเติมได้จากไอเทมบางชนิด หรือว่าง่ายสุดก็คือแวะไปนอนพักที่โรงแรม หรือว่าใน demo จะมีจุดตั้งแคมป์ให้ครับ ตื่นมา CP ก็จะเต็มอีกครั้ง เอาละครับ และท้ายสุดเกี่ยวกับการควบคุมที่ผมยังหาคำตอบไม่ได้ใน demo ก็คือ Mystic Art หรือว่า Ultimate Skill เพราะว่าเราจะได้เห็นพระเอกใช้ท่าไม้ตายอย่าง Scarlet Inferno แบบนี้ด้วย เอาละครับก็เรียกได้ว่าแค่ Battle System เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ระบบกันแล้วนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงการสำรวจใน Tale of Arise ในหัวข้อที่ 4 แผนที่ ตัวเกมนั้นออกแบบโลกให้มีรอยต่อนะครับ คือเหมือนเกมสมัยก่อนที่แผนที่จะโดนซอยออกเป็นช่องๆ เราวิ่งข้ามช่องก็จะมี loading screen แป๊บหนึ่ง คือถ้านับจากที่ผมเล่น PlayStation 5 ก็ประมาณ 3 วินาทีสำหรับการโหลดครับทว่าแม้จะไม่ได้เป็น Seamless Open World แต่ว่าโลกของ Tale of Arise ก็สวยงามขึ้นกว่าเกมภาคเก่าๆอย่างเห็นได้ชัด คือสวยน่าเล่นแล้วก็น่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ให้กับเกม JRPG ในปีต่อๆไปแน่นอน การสำรวจเราจะได้เจอกับ monster มากมายที่จะ respawn ออกมาเรื่อยๆนะครับ แปลว่าถ้าเราข้ามฉากไปมามอนพวกนี้ก็จะกลับมาให้เราได้ฟาร์มได้ตลอด ทั้งนี้เราก็สามารถวิ่งเพื่อหลบหลีกการปะทะได้เช่นกันครับ ไอเทมหรือว่ากล่องสมบัติต่างๆ ก็มีซ่อนเอาไว้นะครับ ทั้งการเดินไปบนแผ่นดิน หรือว่าจะลงไปว่ายน้ำเพื่อค้นพบไอเทมใหม่ๆ ตั้งแต่การจับปลา การได้ผลึก หรือว่าวัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารทำเครื่องประดับ สูตรอาหารใหม่ๆนะครับ หรือว่าการเข้าไปเจอเส้นทางลับที่มีกล่องไอเทมอาวุธ ส่งผลให้ตัวเกมนั้นสามารถดึงดูดให้เราอยากสำรวจแผนที่มากขึ้น และบางครั้งนะครับเราก็อาจจะได้เจอ mini boss ที่ยากเอาเรื่องเลยนะครับ
引いた方が身のためだ。
ต่อไปข้อที่ 5 การพัฒนาตัวละคร ใครที่เคยเล่น JRPG หรือว่า Tales ภาคก่อนๆมาแล้วก็แทบไม่ต้องทำความเข้าใจอะไรมากมายเลยครับ ตัวละครก็จะมี Equipment และก็ Level ของตัวเอง ค่าระดับที่มากขึ้นก็จะเป็นการปลดล็อกสกิลใหม่ๆ ซึ่งตัวเกมก็มี art ให้เลือกใช้เยอะมากนะครับ แต่ว่าเราจะเลือกติดตั้งได้แค่ 6 สกิล โดยแยกกันระหว่างสกิลที่ยืนปล่อยกับสกิลที่จะใช้เมื่อกดกระโดด เอาเป็นว่าใครที่ชอบเกมแนวปั๊มสกิลใส่ศัตรูแบบแน่นจอจะชอบเกมภาคนี้แน่ๆครับ ข้อที่ 6 ระบบ camping ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันของเกมนะครับ เพราะว่าการตั้งแคมป์จะสัมพันธ์กับองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง เช่นการเติม CP Point การพักเพื่อฟื้นพลัง แคมป์ยังมีอีเวนต์เนื้อเรื่องที่สัมพันธ์กับตัวละครในทีมด้วย หรือว่าจะเป็นระบบทำอาหาร ซึ่งแต่ละเมนูก็จะขึ้นกับว่าในทีมมีใครทำอะไรเป็นบ้าง และถ้าเราเลือกตัวละครที่เก่งในเมนูนั้น ๆ จำนวนค่าพลัง buff ที่ได้จากอาหารก็จะดีขึ้น ทั้งในแง่ของพลังและระยะเวลาที่ buff นั้น ๆ จะอยู่กับเรา เอาละครับและข้อสุดท้ายที่ผมประทับใจมาก ๆ ก็คือ boss fight แม้การสู้มอนในฉากจะชิลๆเพลินๆนะครับ แต่ว่าบอสกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย ใน demo จะมีบอสให้สู้ 2 ตัว ตัวหนึ่งเป็นหมูป่ายักษ์กับอีกตัวก็คือโคตรตั๊กแตน ทั้ง 2 ตัวจะมี pattern การโจมตีที่ไม่เหมือนกันนะครับทำให้การรับมือนั้นแตกต่าง โดยบอสจะมีช่วงที่ปกติและช่วงโกรธในครึ่งหลัง ซึ่งส่วนใหญ่เราจะไปไม่ค่อยรอดตอนช่วงท้ายเนี่ยแหละครับ ฉะนั้นการล้มบอสจึงค่อนข้างจะเป็นการเล่นแบบจริงจัง gaming ขึ้นมาเลย เราจะต้องพึ่งพาทั้งการโจมตีและสกิลที่ผมได้แนะนำไปใน Battle System ให้เหมาะสมให้ใช้ให้ถูกจังหวะ โดยเฉพาะการหลบนั้นสำคัญมากๆ boss fight ของเกมนี้จึงท้าทายและถ้าคุณผู้ชมปรับยากสุดผมว่ามีหัวร้อนแน่ๆครับ
さらに打ち込む。炎よ。
เอาละครับ โดยสรุปแล้วผมมองว่า Tale of Arise นั้นเป็น JRPG ในยุค Next Gen ที่แท้ทรู ตัวเกมมีจุดเด่นเรื่องตัวละคร art แล้วก็การ combo ต่างๆใน Battle System มีการบริหารทรัพยากรในแง่ของ Kill Point มี map ที่สวยงาม แต่อาจจะติดตรงที่มันไม่ใช่ Open World แบบไร้รอยต่อนะครับทว่างานภาพก็ยังสวยงามมากๆอยู่ดี ท้ายสุดก็คงเป็นเรื่องสู้บอสที่มันจัดๆ ทั้งนี้สิ่งที่ผมเป็นกังวลก็คงเป็นเรื่องมิติในการต่อสู้ ในตอนที่เราเล่นไปมากกว่านี้นะครับ เพราะถ้าไม่มีลูกเล่นใหม่ๆ การสู้มอนในฉากถ้าเล่นไปนานๆเป็นหลัก 10 ชั่วโมงเข้าไปแล้วก็น่าจะมีแอบเบื่อได้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็ต้องรอดูเกมเต็มกันอีกทีนึงนะครับ โดยกำหนดการวางจำหน่าย Tale of Arise ก็คือวันที่ 10 กันยายนที่กำลังจะถึง เกมจะลงให้กับทั้ง PC PlayStation ทั้ง 4 และ 5 รวมทั้ง Xbox ทั้ง 2 Generation ล่าสุดเลยนั่นเองครับ เอาละท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof นะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
決めて。
誰かがそのための苦労を担わなければならない。鞭打たれる奴隷の一人でも見かけたか。兵士の気晴らしに殺される者、苦役にあえぐ者はいないはずだ。ただの一人も。この国が平穏であれば、私は満足だ。
なら、どうして。全てまやかしだったというんですか？
すまない。